สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับและสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับการเรียนนะครับ เดี๋ยวเรามาอ่านกันในหัวข้อการเรียนนะครับ โดยการอ่านไพ่แบบสี่ใบนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะว่าไพ่จะบอกอะไรกับเราในเรื่องของการเรียนนะครับ ใบที่หนึ่ง เกิดอะไรขึ้น เรามาดูซิว่าเกิดสถานการณ์เหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นกับเรานะครับผม สิบดาบ สิบดาบสถานการณ์นี่คืออะไร อยากจะจบใช่ไหม มันมีเรื่องของคาราคาซัง ปัญหาที่มันแบบถาโถม ยังไม่จบหรือเปล่า ยังไม่เคลียร์ ยังจัดการไม่ได้ ยังมีอุปสรรคปัญหา หรือยังจมอยู่กับความทุกข์ เกิดอะไรขึ้นในเรื่องของการเรียน การเรียนมีปัญหาเยอะหรือเปล่า ส่งผลอย่างไรสิบดาบ ส่งผลให้ต้อง ต้องอยู่ตรงนี้ อึดอัดจำยอม แสดงว่าที่ผ่านมาผลการเรียนมันยังไม่ได้เป็นที่น่าพอใจ สอบตก ซ้ำชั้น ไม่ผ่านเกณฑ์ การเรียนมีปัญหา ค่อนข้างจะมีปัญหา ยังหาทางออกอะไรไม่ได้กับการเรียน คุณมีปัญหาอยู่ปัญหาหนึ่งอะ ที่ยังแก้ไขไม่ได้ และคุณยังอยู่กับจมอยู่กับปัญหานี้อยู่ในเรื่องของการเรียน เรามาดูซิว่าไอ้ปัญหาเนี้ยทางออกเนี้ยจะแก้ไขยังไงดี คุณต้องทำอย่างไร สองไม้ คุณต้องเอาใจใส่มากกว่านี้ สองไม้คือการเรียนรู้ คุณต้องหาแหล่งความรู้เพิ่มเติม ต้องศึกษาเพิ่มเติม สองไม้ คุณต้องแบบว่าต้องทำทุ่มเทมากเป็นสองเท่า ใส่ใจมากเป็นสองเท่า ต้องดูต้องศึกษาต้องเรียนรู้มากขึ้น เพราะว่าเวลาที่คุณมีอยู่ณปัจจุบันมันอาจจะไม่เพียงพอ อ่า สองไม้ คุณอาจจะต้องทำอะไรอีกอ่ะ คุณอาจจะต้อง ต้องทำเพิ่มเป็นสองเท่าอ่ะ อืม ต้องขยันมากกว่านี้นะ ไพ่บอกมาประมาณนี้ว่าต้องขยันมากกว่านี้ ถามว่ามีถ้าเป็นการเรียนเนี่ยมองมองไพ่มันต้องเรียนซ้ำไหม มันอาจจะเป็นการซิ่วมากกว่านะ ผมว่าไม่ได้เรียนเรียนซ้ำหรอก น่าจะซิ่วจากที่หนึ่งแล้วไปเรียนอีกที่หนึ่ง หรือว่า การเรียนมันมีปัญหาจึงต้องจำเป็นต้องออกมากลางคันเพื่อไปหาที่เรียนอีกที่หนึ่งอันนี้ก็เป็นไปได้นะแต่โดยหลักๆแล้วสิบดาบสิบดาวกับแปดดาบเนี่ย มันมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่ง ในการเรียนเพราะฉะนั้นสิ่งที่ตัวคุณเองต้องทำคือต้องขยันมาก มากเป็นพิเศษอะพูดได้อย่างเดียวคือต้องขยันต้องทำมากขึ้น อืม หรืออาจจะต้องไปหาสถานที่ที่สองไปหาโรงเรียนที่สองไปหา สถาบันการศึกษาที่สองที่รองรับถ้าเกิดคุณมีปัญหาจากที่แรกนะ คุณจำเป็นต้องย้ายแต่ไพ่ไม่ได้บอกว่าย้ายหรือว่าอะไรแต่บอกว่ามันยังมีปัญหาที่ยังแก้ไม่หลุด ยังหาทางออกไม่ได้เพราะฉะนั้นไพ่ถึงบอกเป็นสองไม้ต้อง ทำมากกว่าสองเท่าขยันมากกว่าสองเท่า แนวโน้มทิศทางในอนาคตนี่ไงไพ่บอกให้ขยันมากขึ้น เพราะฉะนั้นสี่ใบเนี่ยในเรื่องของการเรียนอ่ะคุณอาจจะต้องใส่ใจทุ่มเท จริงจังในการจัดการกับปัญหาที่มันหมักหมม อยู่กับตัวคุณสิบดาบคือคุณต้องเปลี่ยนตัวตนใหม่ ต้องเปลี่ยนกิจกรรมใหม่อย่างทำอะไรเดิมๆเนี่ยไม่ได้แล้วนะคุณต้องเปลี่ยนตัวตนใหม่ไปเลย ปัญหามัน มันทับถมมันถาถมจนคุณแก่มันไม่ออกแล้ว สิ่งเดียวที่ต้องทำคือคุณต้องปรับตัวหรือฟื้นตัวเป็นคนใหม่ ทุกปัญหามีทางออกมีทางแก้นะครับแปดดาบ แต่คุณเองยัง ยังไม่คิดที่จะแก้ไขตรงนั้นไง เออคุณยังพอใจกับสิ่งที่คุณ พอใจแล้วว่าเออฉันก็อยู่ของฉันแบบนี้แหละแต่จริงๆอ่ะคุณต้องออกมาจากสภาพแวดล้อมนั้น ถ้าคิดว่าปัญหานั้นในการเรียน คุณต้องออกจากสภาพ ปัญหาที่มันเลวร้ายตรงนั้นน่ะ ผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนไม่ดีหรือเปล่าหรือว่าคุณเองไปอยู่ในที่ที่มันผิดที่ผิดทางหรือเปล่าสาขาที่เรียนวิชาที่เรียนคุณอาจจะไม่ชอบหรือเปล่าคุณลองหาแนวทางทางออกเพื่อมาลองดูซิว่า ค้นหาตัวคุณว่าจริงๆแล้วคุณชอบเรียนอะไรมากที่สุดแล้วคุณก็จัดการตรงนั้น คุณ คุณต้องยอม ออกนอกกรอบอะถ้าคุณยังอยู่ในกระแสอยู่นะคุณก็อาจจะเจอคนหลายๆคนรุมล้อมแล้วมองว่าคุณเป็น ตัวที่ประหลาด เพราะคุณอยู่ผิดที่ผิดทางไง แต่ถ้าคุณได้ทำอะไรในสิ่งที่คุณรักคุณไปอยู่ในสิ่งสิ่งนั้นนะคุณอาจจะเป็นฮีโร่หรืออาจจะประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นมันต้องพาตัวเองออกจากสภาพแวดล้อมที่มันไม่ดีแล้ว ลองดูซิลองหาทางเลือกใหม่ซิว่ามันมีทางเลือกอื่นอีกไหมซึ่งยุคสมัยเนี้ยทางเลือกทางอื่นมันยังมีอีกเยอะในเรื่องของการเรียนคุณลองดูซิว่าใจจริงแล้วคุณชอบทำอะไร แปดเหรียญแนวโน้มในอนาคตเนี่ยบ่งบอกได้เลยว่าคุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณรักได้ทำในสิ่งที่คุณต้องการ เพียงแต่ว่าคุณต้องออกมาจากสภาพแวดล้อมที่มันดูแล้วมันเป็นปัญหา ไม่ใช่ว่าคุณออกไม่ได้นะแต่คุณไม่อยากออกเพราะเพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องออกจากปัญหาเดิมๆ ตัวคุณเองต้องพาตัวคุณเอง ออกมาก่อน แล้วถามใจคุณตัวเองว่าแท้จริงแล้วคุณนั้นต้องการทำอะไร เป้าหมายของคุณคืออะไร เมื่อคุณหาเป้าหมายที่ได้แน่นอนชัดเจนแล้วลงมือทำ นะครับผมนี่คือ การพยากรณ์ในเรื่องของการเรียนนะบางคนบางท่านแบบ ยังไม่รู้เลยว่าชอบอะไรเรียนอะไรแล้วยังไปทำในสิ่งที่กระแสเขาทำหรือทำที่คนอื่นเขาทำหรือคนอื่นบอกให้ทำซึ่งตัวคุณเองพอไปอยู่ในตรงนั้นแล้วมันกลายเป็นตัวประหลาดมันไม่ใช่ไง คนอื่นเขาทำได้แต่เราทำไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะเราอยู่ผิดที่ผิดทาง ลองเลือกปรับเปลี่ยนตัวเองใหม่ซิวางตัวเองในสิ่งที่ตัวเองชอบในสังคมที่มันเป็นที่เรา เรารักเราชอบ เราจะกลมกลืนไปกับสถานที่เราจะกลมกลืนไปกับวิชาเราจะกลมกลืนไปกับผู้คนที่มีความคิดเห็นไปในทางเดียวกัน ความสุขจะเกิดขึ้น ถ้าเรารู้จัก ตัวเราเองดีพอ มาครับโอเคจบแล้วนะ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่ มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ